เข้าไปแต่ล็อกห้องเลยนะ
ฮะ
เข้าไปแต่ล็อกห้องเนี่ยนะ
ล็อกห้องเหรอ แป๊บหนึ่งสิ แป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะ
ฮะ แล้ว ทำไม คือใคร คือใครแล้วมาได้ไง
สวัสดีพี่เกดก่อนสวัสดีพี่เกดก่อนเร็ว
แล้วทำไมมาแล้วมาอยู่ได้ไงแล้วทำไมมันอยู่แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันน่าจะหิวนะมาค่ะ
อ่าฮะ
เอาอาหารให้กินก่อนนะ
ยังไม่มีอาหารสำหรับหมา ยังไม่มีเดี๋ยวจะไปซื้อ
โอเค
ไม่รู้ขี้
แล้วทำไมแล้วมาหามาจากไหน
<laughs> แม่อยู่ๆก็บอกว่าอยากได้หมา แล้วมีเล็กก็บอกว่าให้ แม่บอกแม่ไม่มีตังค์นะ <laughs> เขาก็บอกว่าให้ตัวนึงให้จริงๆแต่ว่าเดี๋ยวต้องอาบน้ำให้เขาคลีนให้เขาเพราะเขา <laughs> เขาน่ารักที่สุดแล้วเขาคือน้องน้อย แต่เราจะให้แฟนคลับช่วยกันตั้งชื่อแต่จริงๆแม่ก็อยากให้เขาชื่อมาริเอะอย่างที่แม่อยากได้ลูกสาวแหละ
อืม
แต่ว่า ช่วยกันตั้งแล้วกัน
เป็นผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้หญิง <laughs> เขาน่ารักหมาจะไม่เหมือนแมวแต่ว่ามีความเลี้ยงยากกว่าแมวแต่ว่า
อืม
เออ เขาเขากลัวเขาสั่นดึกดึกดึกเขาก็ไม่กล้าออกมา เพราะฉะนั้นยังไม่ให้แมวเข้ามาให้เขาอันนี้เอ้าไม่กล้าออกจาก <laughs> ไม่กล้าออกอะเกส
อืม
อ่ะลูกทำไมหนูไม่กล้าออก
แล้วอย่างนี้มันจะได้เหรอมาหาแมวจะไม่รุมกระทืบเหรอ
<laughs> ได้นะสิ
ฮะมาหา
อุ้ยเหมือนเขาหิวจริงด้วยเกสอุ้ย
ใช่มันน่าจะหิวนะ
คือปอมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาสามสี่หมื่นเลยนะเกส
ปวดแรงเลยเหรอ
<laughs> ฉลอง ฉลองฉี่ซะเลยเขาจะฉี่ตามแบบเอ่อหมาเนาะ เขาจะฉี่ตามเออเขาเรียกว่าไงอะไรที่ปูไว้เขาจะฉี่
อืม
เพราะฉะนั้นต้องไปซื้อไอ้แผ่นรองฉี่มาให้เขาแล้วเขาก็จะฉี่ตามเขาสำรวจสำรวจสำรวจ
โอ้ฉี่ไปแล้วหนึ่งจุด
ใช่ฉี่ไปแล้วคือเขาเห็นว่ามันรองอยู่อ่ะนี่ไงฉีกไหม คือหมาเขาก็จะจองพื้นที่เขาก็ เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้นะลูกนี่ไงฉี่ไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาผ้าผืนนี้ให้เขาฉี่ไปก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้ที่รองฉี่มาให้เขานะคะ <laughs> ชอบไหมลูกชอบไหมแม่จะได้ไม่เหงาอ่ะ อื้ออีกอะจะอื้ออ๋อฉี่อีกอ่ะฉี่เลยฉี่เลย เอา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  <laughs> ฉี่เลยฉี่เลยฉี่เลย ฉี่เลยฉี่เลย
ได้เหรอมาฮะ
<laughs> เอาเอาสำรวจ ผมฉี่ในกระบะไม่เป็นนะครับ นะคะสิเนาะนะคะสิเนาะอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาสำรวจ
ต้องสอนฉี่ในกระบะอะมาฮะ
ฉี่ไม่ได้หมาไม่ฉี่ในกระบะ
อ๋อ
<laughs> ใช่หมาฉี่แต่กับอะไรพื้นๆเรียบๆจะทำอะไรหนูจะอื้ออ่าจะอื้อจะอื้อ
เออแล้วไงอะมาฮะ
จะอื้อแล้วอ่ะดิ <laughs> ฉลอง <laughs> ใช่ฉลอง ก็ต้องเก็บอึน้องไง หาเรื่องให้ตัวเองไง
อ๋อ
อ่าหาเรื่องให้ตัวเองว่างไงไม่มีอะไรทำเฮ้ยทั้งฉี่ทั้งขี้เลยอะ
อืม
อาจจะตกใจก็เป็นไปได้นะ
อืม
เอากระดาษ
เออ
อ่ะถือให้หน่อยถือให้หน่อย
อ่ะ
เหม็นเหม็นน้องเกดเหม็นอุ้ยน่ารักอะน่ารักในความเหม็นนั้นเวลาเราเลี้ยงแมวเลี้ยงหมามันก็จะเป็นอย่างนี้แหละทุกคน
ใช่
ใช่ แต่ว่าพูดเล่น
แล้วหมาจะอยู่กับแมวได้เหรอ
อยู่ได้เขาก็อยู่กับแมวเขาอะตัวเขาอะ
อืม
เขาก็อยู่กับแมวมาไงบ้านนี้อะแมวเต็มเลย
แต่แมวเราโหดนะ
ฮะ
แต่แมวเราโหด
ใช่แต่ว่าเราไม่ให้เขาลงไปข้างล่าง ทำอะไรอีกอะ ทำอะไรอีกอะ น้องทำอะไรจะฉี่เหรอไม่ฉี่ไม่ได้ฉี่
ฉี่ไง ฉี่
น้องไม่ได้ฉี่ สงสัยหาของกินเกณแต่ว่าเดี๋ยวแม่จะกลับมาอีกทีนึงก่อน
หาของกิน
เออสงสัยจะหาของกินเธอไม่มีอะไรเลยลูกแม่ไม่มีอะไรให้หนูกิน จะทำอะไรอีกอะ จะอื้ออีกอะเกส
ใช่
ทำไมอะ
ปวดท้องไง
<laughs> ปวดท้อง ปวดท้องหมายความว่าไงอะตื่นเต้นเหรอ
อย่าพาไปข้างนอกหรือเปล่า
มีใครอยากมีใครรู้บ้างว่าน้องทำไมอื้ออะอื้อแบบหลายๆรอบอะทำไมอะตื่นเต้นหรือว่ายังไง มีใครรู้บ้าง ว่าหมาเปลี่ยนที่ใหม่ทำไมเขาอื้อแบบเดี๋ยวก็อื้อเดี๋ยวอื้อเมื่อกี้อื้อเยอะนะ
ใช่อันนี้ก็เอออีกรอบ
อันนี้ก็อื้ออีก ใช่ <laughs> หรือว่ารู้สึกปลอดภัยหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือรู้สึกยังไงใครก็ได้บอกที รู้สึกอะไรลูก อื้อเยอะเลยอ่ะ เอาจะเยี่ยวอยู่ <laughs> หนูจะจองพื้นที่หมดนี่ไปได้นะ
เออ
สงสัยดิชชี่จะไม่ได้มานอนเลยนะ ถ้าเขาไม่เกเรใส่ดิชชี่นะ <laughs> อยากให้เล่นด้วยอยากให้เล่นด้วยเกสอยากให้เล่นด้วยอู้ยอยากให้เล่นด้วย อยากให้เล่นด้วยเหรอลูก เดี๋ยวหนูจะเหงาแป๊บนึงนะ ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อนะคะ โอ้ <laughs> น่ารักอ่ะน้องน่ารักจริงๆค่ะเดี๋ยวช่วยกันตั้งชื่อต้องอาบน้ำใหม่เนี่ย
ใช่
เต็มเลยเหม็นด้วยแล้วเขาก็ไปอยู่รวมกันหลายๆตัวเกสเขาไม่มีเวลาดูแลไงเขาเลยให้เราโอเคเดี๋ยวจะอาบน้ำให้น้องคลิปหน้านะ
อ๋อ ใช่
ไปกันเลยค่ะ
ไอ้เลยต้องซื้ออาหารให้นะเนี่ยนะคะ
ใช่เดี๋ยวจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งเป็นซื้ออาหารแล้วก็เตรียมตัวเลี้ยงน้องยังไงเนาะ ก็ให้เพื่อนๆแนะนำนะ
แล้วไม่มีที่ขี้ให้มันเหรอ
ใช่มันมันจะมีไอ้นี่ไงเหมือนไอ้ซากุระนะเกส แผ่นนั้นที่ซักได้อ่ะ
อ๋อ อ๋อแผ่นนั้น
ใช่มันจะขี้แล้วก็เยี่ยวในนั้นแล้วเราก็เอาไปซักแล้วเราก็เก็บไง
ได้ได้เราต้องรีบไปซื้อแผ่น
เขาก็ไม่ได้ขี้เยี่ยวทั้งวันหรอกเขาก็ขี้เยี่ยว
ต้องรีบไปซื้อแผ่น
สองครั้งมั้ง อ๋อ อ๋อ หัวใจเต้นแรง หัวใจจะวายแล้ว หัวใจจะทะลุออกมา โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้ ฉีดยายังนี้หนูต้องไปทำอะไรมั่ง
โอ้ยเรียบร้อยหมดแล้ว
หนูต้องทำอะไรมั่งอะฉีดฉีดประจำปีปะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่เออฉีดประจำปี